สามอย่างที่คุณจะได้จากคลิปนี้คือ หนึ่ง ได้รู้คำถามที่จะทำให้คุณรู้ว่าควรจะทำ social media ต่อหรือว่าควรจะหยุดดี สอง ได้รู้ประสบการณ์ส่วนตัวของเนยตอนที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเลิกทำ social media แล้ว และ สาม ถ้าจะทำต่อเนี่ยจะต้องทำยังไงให้มันดีกว่าเดิม เหมือนเดิมหวังว่าชาว Better จะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้ไปนะจ๊ะ เตรียมสมุดปากกาหรือ iPad อะไรก็ว่าไปมาแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะ ข้อแรกคือ why did you start this ก็คือทำไมถึงเริ่มทำอันนี้ล่ะ แน่นอนว่ามันค่อนข้าง basic นะคะ แต่สำคัญแบบมากถึงมากที่สุด เพราะว่าการทำ social media เนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากจะทำยาวๆนะ มันจะมีปัญหาระหว่างทางมาตลอดค่ะ เวลาที่เราผู้ติดตามมากขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะมีความคาดหวังจากคนติดตามเรามากขึ้น เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ช่องของเราดีขึ้น หรืออาจจะมีงานเข้ามามากขึ้น ดังนั้นพอถึงจุดหนึ่งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยค่ะ แล้วพอเรารู้สึกเหนื่อยเนี่ยก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เอ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่นะ อย่างเช่น why ของเนยเนี่ยมันเปลี่ยนไปหลายรอบมากๆ ตอนแรกเลยเนยต้องการแค่พิสูจน์ตัวเองว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้ล้มเลิกอะไรง่ายๆนะ แล้วก็อยากที่จะสร้างรายได้ได้ ฉันสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะแต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่เนยมีผู้ติดตามมากถึงถึงแบบแสน sub นี้ใช่ปะก็แบบได้โล่เงินมาแล้วอะไรแล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย แล้วไงต่อเราสามารถให้คนยอมรับในความสามารถเราได้ เราไม่ล้มเลิกกลางทางนะเนี่ยมาถึงแสน sub แล้ว รายได้เราก็พอจะถูไถไปได้นะตอนนั้น พอถึงตรงนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ้ย หรือว่าเราเลิกทำดีวะ มันก็ตอบโจทย์ของมันเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าอยากจะทำต่อ เราก็ต้องหา why ใหม่ ก็คือหาสาเหตุว่าทำไมใหม่ เพราะฉะนั้นในคลิปที่เนยพูดเกี่ยวกับเรื่องของคลิปสุดท้ายนะคะ ถ้าใครอยู่กันมานานๆเนี่ยก็จะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเนยก็ตาเริ่มสว่างแล้วว่าอ๋อเหตุผลที่จะทำต่อไปเนี่ยก็คือการที่จะส่งต่อความรู้และความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนนะจ๊ะอันนั้นก็จะเป็นคลิปแรกที่มาถึงตอนนี้ที่เนยใช้มอตโต้อันใหม่ ซึ่งเป็นเป้าหมายใหม่ของเนยในการทำนั่นเอง ถ้างั้นถ้าตอบคำถามนี้ได้แล้วเนี่ยเราควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีสำหรับแก๊งที่เนยสนับสนุนให้ไปต่อนะคะ ก็จะเป็นคนที่พอหาความหมายไปเรื่อยแล้วรู้สึกว่าเออฉันเจอความหมายของฉันแล้วนะแล้วฉันก็เชื่อว่าฉันอยากจะทำตรงนี้ต่อฉันอยากจะทำให้ภาพฝันตรงนี้ของฉันนะมันสำเร็จเนยก็จะแนะนำว่าคนเหล่านี้ลองไปหา role model ค่ะ ก็คือคนที่ทำสำเร็จมาก่อนหน้าเราแล้วเนาะแล้วก็ดูว่าเอ้ยเขาทำอะไรมาบ้างสำหรับแก๊งที่คิดว่าเอ้ยหรือว่าจะพอแค่นี้ดี คนที่จะไปทางนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอเรามาลองนึกถึงคำถามเรื่องทำไมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ย why ของเรามันไม่ได้แข็งแรงพอเราแค่อยากจะได้ผู้ติดตามเฉยๆเหมือนทำแล้วรู้สึกไม่สนุกแล้วอะรู้สึกว่าทำแล้วเหมือนกับเครียดมากกว่า รู้สึกว่าโอ้โห down ดิ่งแบบ depressed อย่างเงี้ยเนยก็มองว่าเอ้ยอาจจะหยุดก่อนไหมไม่ต้องหยุดตลอดไปก็ได้นะหยุดแบบหยุดพักผ่อนก็ได้ ถ้าสมมติหยุดพักผ่อนแล้วรู้สึกว่า ทบทวนตัวเองแล้วเออฉันก็คิดว่าฉันอยากจะทำต่อนะฉันอยากที่จะเอาความสามารถของฉันเนี่ยออกมาสู่สาธารณชนและให้เขาได้เห็นว่าเอ้ยเราทำได้คนอื่นก็ทำได้อะไรเงี้ยอ่ะก็ลองกลับมาแก๊งไปต่อแล้วไปหาดูว่ามี role model คนอื่นไหมที่เขาทำได้แล้วเราอยากจะเป็นเหมือนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาปรับปรับใช้กับตัวเองดูเพราะสุดท้ายแล้วการที่เราทำอะไรเหมือนเดิมตลอดเวลาเนี่ยมันจะไม่เกิดความแตกต่างแล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมค่ะแล้วก็ขอแทรกเรื่องเล่าอันนึงนะจ๊ะก็คือตอนสมัยเนยอยู่ปีสามเนี่ยมันเป็นช่วงที่เนยเริ่มทำ social media แรกๆเนาะแล้วตอนนั้นก็มีช่วงรู้สึกท้อเหมือนกันเพราะว่าไม่แน่ใจว่าฉันจะทำตรงเนี้ยไปได้สักกี่น้ำเชียวก็เลยวาดรูปรูปหนึ่งออกมาค่ะเป็นภาพภาพนี้อ่า ความหมายของภาพนี้เนี่ยก็คือการที่อยากจะรู้ว่าในอีกฟากหนึ่งของประตูมิติมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะถ้าสมมติว่าเนยทำการวาดรูปอันเนี้ยต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ปึ้งเปิดประตูออกมาแล้วก็เป็นเวที <laughs> เป็นเวทีที่มีคนแบบว่าอยู่เยอะๆแล้วก็ปรบมือเนยคิดในใจว่าอยากจะทำ TED Talk สักวันก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ใครอยากจะลองไปใช้กันก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะถ้ามาถึงตรงนี้แล้วทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ชอบกด unlike ได้เลยนะคะเนยจะได้เอาไปปรับปรุงต่อไปคำถามที่สองที่จะทำให้คุณรู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีก็คืออะไรเจ็บกว่าระหว่างความรู้สึกที่เราเศร้าตอนเนี้ยที่แบบมันไม่ไปไหนสักทีกับความรู้สึกที่รู้สึกว่าเสียดายว่ะที่ไม่ได้ทำต่อเพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าการทำ social media อย่างนี้เนี่ยไม่มีคนติดตามเลยไม่มีคนชอบเลยมันเจ็บมากกว่าหรือน้อยกว่าเมื่อเทียบกับการที่เราแบบล้มเลิกไม่ทำและพอไม่ทำเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำอาชีพอื่นไปโฟกัสอย่างอื่นแทน get ไหมคือเหมือนกับถ้าเราไปทำอาชีพอื่นงานอย่างอื่นแล้วเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกันนะแต่คุณยังทนความเจ็บปวดของการเล่น social media ได้หรือเปล่าอย่างของเนยเองตอนที่เล่น social media แรกๆเนี่ยเอาจริงก็คือมีทั้งปนเครียดบ้างไม่เครียดบ้างแต่พอมันโตขึ้นระดับที่ว่าอยากจะเอามาทำเป็นอาชีพอะคือตอนนั้นเครียดมากๆแล้วก็อยากจะล้มเลิกเนาะเหมือนที่เนยเล่าไปแต่ว่าเนยได้กำหนดเวลากับตัวเองเอาไว้ค่ะว่าขอเหอะสี่ปีถ้าสมมุติว่าภายในสี่ปีนี้เนี่ยมันยังไม่กระเตื้องไปไหนหรือว่ามันไม่ได้ตรงตามเป้าหมายของเราว่าเราจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยก็อาจจะล้มเลิกแล้วไปทำอย่างอื่นซึ่งโชคดีของเนยก็คือภายในสี่ปีเนี่ยเนยสามารถเพิ่มผู้ติดตามใน social media ได้จนมีรายได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มคนเล็กๆที่สนับสนุนกันดังนั้นเนยก็เลยเข้าแก๊งไปต่อเมื่อตอบคำถามนี้ดังนั้นคนที่จะไปแก๊งไปต่อเนี่ยก็อาจจะกำหนดเวลาเหมือนที่เนยทำก็ได้นะคะว่าเอ้ยภายในช่วงเวลาเนี้ยฉันจะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อหรือว่าอีกวิธีนึงลองสังเกตดูว่าในงานหรือว่าใน social media ที่เราทำตอนนี้เราทำแล้วเรา happy ตรงไหนบ้างไม่ happy ตรงไหนบ้างแล้วไอ้ตัวความ happy มันเยอะกว่าหรือเปล่าถ้ามัน happy เยอะกว่าเนี่ยเราก็ไปต่อแล้วอย่าลืมว่าทำบางอย่างให้แตกต่างจากก่อนหน้านี้ด้วยไม่งั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมคือไม่มีคนติดตามแล้วก็ไม่ปังใน social media นั่นเองส่วนคนที่ไม่ไปต่อในคำถามนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่รู้สึกว่าฉัน depressed มากๆฉันเศร้ามากๆความเศร้า ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่เด่นพออะไรเงี้ยมันเยอะมากกว่าการที่เรารู้สึกมีความสุข อันนี้อยากให้ไปพักก่อนนะ มันไม่เป็นไรนะที่มันจะไม่ได้ปังตั้งแต่แรก เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอน ดังนั้นไปพักก่อนแล้วก็ดูว่าเออถ้าฉันไม่ทำ social media เนี่ยฉันจะลองไปทำอย่างอื่นดีไหมไปลองช่วยคนที่เขาทำ social media ก่อนไหมแล้วไปศึกษาจากเขาดูแล้วค่อยเอามาปรับใช้กับเรา อย่างที่บอกคนที่อยู่แก๊งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สำเร็จทุกคนมีดีในแบบของตัวเอง แล้วก็ของพวกนี้ใช้เวลาสำคัญมากๆ มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าหากใครรู้สึกว่าอยากที่จะมีคนแบบว่าช่วยไกด์พาจับมือนะคะจูงมือลากไป <laughs> จนกว่าจะมีผู้ติดตามได้ในระดับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราพอใจหรือว่าจะเอาไปต่อยอดในการสร้างรายได้เนี่ยก็สามารถมาลงในคอร์ส
สร้างผู้ติดตามบนโลกออนไลน์ใน เก้าสิบ วัน เพื่อต่อยอดสร้างรายได้เป็นธุรกิจ ใครสนใจสามารถรับคัดเลือกเข้าปรึกษาฟรี สามสิบ นาทีก่อนได้ เพื่อดูว่าเหมาะสมกับคอร์สไหม โดยสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะจ๊ะ
และคำถามสุดท้ายที่จะช่วยให้คุณรู้ว่า เอ๊ะ ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็คือ Account Social Media ของคุณเนี่ยให้คุณค่าอะไรกับคนดูค่ะ ลองนึกดูว่าอย่างการที่คุณเล่น social media อย่างหนึ่งอะไม่ว่าคุณจะเล่น ไอ จี เล่น Facebook บลาบลาบลาคุณติดตามคนคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าอะไร คุณอาจจะเป็น เอฟ ซี ของคนคนหนึ่งคุณชอบคนนั้นเพราะว่าอะเขาวาดสวย เพราะว่าเขาตลกอะเพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึก happy มีความสุขอะก็ลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่าเราไปตามเขาเพราะอะไร แล้วลองมามองตัวเองดูว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นอะเราจะทำให้คนที่ติดตามเราเนี่ยรู้สึกแบบนั้นได้เหมือนกันหรือเปล่า คือเป็นตัวเรานี่แหละ แต่แค่เราลองดูว่าเราจะดึงเอาคุณค่าอะไรของเราออกมา อย่างของเนยเองเนี่ย เนยก็รู้สึกว่าเนยเป็นคนที่วาดรูปโอเคนะ แต่แบบก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยอลังการงานสร้างเนยแต่เนยชอบสอนมากกว่า เนยก็เลยคิดว่าคุณค่าของเนยเนี่ยคือการสอนเลย คือการให้ความรู้ที่มีมาสิบกว่าปีเนี่ยออกมาให้คนอื่น หรือว่าให้คนมีชีวิตดีขึ้นอยากให้ทุกคน happy ยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจ ก็เป็นคุณค่าที่เราอยากจะให้ คุณอาจจะให้คุณค่าแบบเรื่องอะไรก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกถนัด ถ้าไม่รู้เนี่ยลองถามคนรอบข้างก็ได้ว่า เอ้ย คุณคิดว่าฉันเก่งเรื่องอะไรอะทุกคนมีดีในแบบของตัวเอง แล้วเนยก็เชื่อว่าคนรอบตัวเนี่ยจะช่วยในการทำให้เรามองเห็นในส่วนนี้ได้ดีขึ้น ดังนั้นจากคำถามนี้คนที่จะไปต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เริ่มเหมือนกับถามคนนู้นคนนี้แล้วเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ เออ ฉันเด่นในเรื่องนี้ถ้างั้นสมมติคุณเป็นคนวาดรูปทำไมเขาวาดรูปยังไม่พอ เราอาจจะเพิ่มจุดเด่นของเราเนี่ยเข้าไปในเขาวาดรูปด้วย ถ้าคุณเป็นคนตลกก็ลองเอาความตลกเนี่ยมาใส่ไว้ใน account ด้วยไหมแบบทำ ไอ จี Story ที่มีภาพฮาๆเหมือนยิงมุกใส่ คือรวมความแข็งแกร่งความ strength ของเราเนี่ยกับสิ่งที่เราทำเนาะมันก็จะช่วยให้งานของเรามันดีขึ้น มีเอกลักษณ์มากขึ้นก็ลองไปใช้กันสร้างคุณค่าให้คนดู แต่สำหรับคนที่ไม่ไปต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เอ่อรู้สึกว่าโอเคฉันทำมาเนี่ยเขาอะเพื่อยอดไลค์ยอดแชร์ยอด follow อย่างเดียว เพื่อฉันดูดีมีสกุลรุนชาติและสามารถเดินไปบอกคนอื่นได้ว่า เอ้ยฉันมีโลเงินโลทองอะไรอย่างนี้ อย่างเดียวนะคิดว่ามันออกจะไม่ยั่งยืนนะคะ ดังนั้นลองกลับไปคิดดูว่าแล้วฉันจะให้คุณค่าอะไรกับ social media account ฉันได้บ้าง เอาจริงนะ คุณค่าเนี่ยไม่ต้องเป็นอะไรที่แบบซีเรียสมากๆ แค่คุณเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว เพราะว่าบางคนเนี่ยวาดไม่ได้เหมือนกับว่าโอ้ยสวยมากมายอะไรบ้างมายแต่แบบเขาโชว์ความเป็นตัวของตัวเองว่าอ่ะฉันเป็น introvert ฉันก็โชว์ว่าเออฉันภูมิใจในความเป็น introvert ของฉันว่า ก็จะมีคนที่อาจจะคิดเหมือนกับเราว่าโอ้เขาเป็น introvert แล้วเขาก็กล้าออกมาพูดด้วยว่าอะไรเงี้ยคือมันคนมันติดตามกัน เพราะว่าความเป็นมนุษย์อะความรู้สึกลิงก์หากันอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองกลับไปคิดดูว่าคุณจะให้อะไรคนอื่นได้บ้างนะคะ และระหว่างรอคลิปหน้าก็สามารถดู playlist ที่ขึ้นภาพนี้ไว้ได้วันนี้เนยก็ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมจ้ะ บ๊ายบาย ซึ่งถ้าใครเลือกที่จะไม่ไปต่อเนี่ยเนยขอบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ล้มเหลวหรือว่า fail นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าโอกาสในชีวิตเนี่ยเอาจริงมันมีเยอะมากๆ ถ้าหากว่าวันที่เนยรู้สึกท้อกับ YouTube อะแล้วเนยเหมือนกับหยุดทำ YouTube ต่อแล้วเนยก็เชื่อว่าเนยไม่ได้เป็นคนที่แบบล้มเหลว เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เนยไปเจอทางที่ดีกว่าก็ได้ที่เนยมีความเป็นจุดแข็งมากกว่าใน YouTube อย่างเช่น ตอนนี้เนยเองยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าไม่ได้ทำ YouTube นะสิ่งหนึ่งที่เนยอยากทำคืออยากจะไปเป็นครูสอนศิลปะหรือว่าสอนภาษาอังกฤษอะไรก็ว่าไปที่ต่างจังหวัด แล้วก็เป็นความฝันเนยตอนนี้เหมือนกันว่าในอนาคตอยากที่จะสร้างเป็นโรงเรียนสอนศิลปะเวิร์กช็อปหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ <laughs> ยังไงถ้าหากใครติดตามกันจากวันนี้จนถึงวันนั้นได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ขอขอบคุณมากๆ หวังว่าจะเฝ้าดูการเติบโตไปด้วยกันเนาะชาวพิเทอร์ทุกคน